พาพี่น้องมาเบิ่งการทำงานการดำเบี้ยดอกไม้นะครับ ปกติพี่น้องก็จะเห็นแค่ปลายเหตุเห็นแต่ตอนมันออกดอกมันงามอยู่ในช่อนะครับ บางคนอาจจะไปเห็นเบี้ยพันธุ์มันหัวหัวมันกะ วันนี้มอดก็จะพามาเบิ่งเนาะ เรื่องการเพาะปลูก ส่วนใหญ่ของอิสราเอลเขาก็จะเพาะปลูกในโรงเรือนระบบปิดเนี่ยครับ การปลูกการจัดการก็คงจะบ่แตกต่างกับ พืชประเภทอื่นนะครับก็คือการ เพาะปลูกด้วยดินทรายนะครับก็จะมีการเตรียมดินก็แค่ ปั้น ปั้นดินแล้วก็จะ เรื่องระบบน้ำเขาก็จะใช้ระบบน้ำหยดนะครับ หัวก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นหัวลิลลี่เนาะหัวลิลลี่ หัวลิลลี่เป็น ดอกสีชมพูดอกใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้น้ำเขาน่าจะเป็นประเทศฮอลแลนด์นะครับ ผลิตเบี้ยพันธุ์ จะมีม้าเป็นประมาณนี้แหละครับม้าป่า เป็นบล็อก หนึ่งบล็อกก็จะประมาณสองร้อยหัว ฮอลแลนด์พันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ น้ำเขาเป็นดอกไม้น้ำเขา เป็นดอกไม้สีสันก็สวยงามนะครับก็จะมีกลิ่นหอมพร้อมในการ การปลูกก็จะ นี่ก็จะเป็นอิสราเอลก็จะเรียกซูซาน เป็นดอกไม้ดอกเดียวนะฮะเป็นดอกสีขาวก็มีกลิ่นหอมเหมือนกัน จะปลูกตาม ตาสายน้ำหยดก็จะว่า ความห่างของน้ำหยดของแล้วแต่พืชดอกไม้นะครับอันนี้คือดอกไม้ก็จะห่างประมาณสิบห้าเซนก็จะใส่ข้างละสามหัว สามหัวเสร็จก็สิมาถม ช่วงแรกยังไม่ได้ถมก็จะใส่บักจกนี่แหละครับแมคโครเฮานี่แหละขุดถม เขาปลูกไปใน ระยะหนึ่งครับ คือการปลูกเขาเป็นเกษตรแบบธุรกิจนะครับ เขาก็จะปลูกแบบต่อเนื่องอาทิตย์ละอาทิตย์ละเทื่อเนาะ ก็จะประมาณสิบสี่บล็อกนะครับ สิบสี่ถึงสิบหกบล็อกก็จะประมาณ สามพัน ประมาณสามพันกว่าต้นหรือว่าถ้าจะเป็นลิเลียมันก็ซูซาน แบบนี้มันก็จะมาบล็อกหนึ่งมันก็จะประมาณประมาณสี่ร้อยหัวเนาะหกบล็อกก็จะประมาณสองพันกว่า ปลูกเสร็จก็จะถมดินนะครับพี่น้องแรงงานไทยก็จะขับ ใส่บักจกถมดินขึ้นมา ก็จะประมาณนี้แหละครับ ประมาณได้อาทิตย์หนึ่ง เนื่องด้วยเขา การให้น้ำให้ปุ๋ยเขาก็จะปล่อยผ่านระบบชุดวาล์วอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็จะถูกตั้งไว้ที่ชุดควบคุม อยู่สโตร์นะฮะ ก็จะ ได้เวลาประมาณอีกเล็กน้อยเขาก็จะมาก็จะให้มาใส่ตะข่ายนะครับเพราะว่า ดอกไม้มันก็สิต้นสูง มันหนักมันก็สิล้มก็ใส่ตะข่ายประมาณนี้ ใส่ตะข่ายนี่มัน อย่างนี้เขาก็ให้ใส่สองเส้นนะครับ ก็จะใส่เหล็กใส่ตะข่าย ห่างกันประมาณสองเมตรนะครับใส่เหล็กเทื่อหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันมันล้ม ซึ่งเขาก็จะใส่ ดินของเขาก็จะเป็นดินทรายเนาะครับเขาดินทรายล้วนมาถมแล้วก็สร้างโรงเรือนใส่ก็จะเห็นห้อยปุ๋ย ซึ่งเขาจะปล่อยมาทุกอาทิตย์ ผ่านชุดควบคุมอัตโนมัตินะครับบ่เป็นพืชหยังก็หลายๆอย่างก็ แล้วแต่นะครับมันก็ เป็นเกษตรแบบแม่นยำเนาะเพราะว่าเขาเป็น ควบคุม ปัจจัยภายนอกทุกอย่างนะครับ เพราะว่าพอปลูกในโรงเรือน ปัจจัยภายนอกอย่างต่างๆก็สิบ่เข้ามาบ่ได้เนาะพวก ครับโรงเรือนนี่ก็จะประมาณ สิบไร่ได้นะฮะสิบไร่แน่เนาะ ยังพืชผัก ที่พี่น้องได้เห็นที่มันสวยงามใหญ่โตหลายๆอย่างเขาก็เพาะปลูกในโรงเรือนระบบปิดนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขานิยมกันนะ เป็นการเกษตรแบบ ประหยัดเกษตรแบบแม่นยำเนาะครับ นี่นะครับการทำงานของพี่น้องแรงงานในวงการสวนดอกไม้นะครับก็มีการสิมี ยี่สิบอย่างดอกไม้นะครับ ยี่สิบอย่างก็ปลูกแบบไปเรื่อยๆนะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเพราะว่า จะได้มีตัด ทุกอาทิตย์เนาะก็จะตัดตลอดทั้งปีเพราะว่าปลูกไปเรื่อยๆ ซึ่งก็จะมี ยี่สิบกว่าดอกไม้ก็จะหมุนเวียนกันไปตลอดทั้งปีเมื่อดอกไม้หน้าร้อนก็จะเป็นดอกไม้หน้าหนาวต่อก็จะ เขาเป็นธุรกิจนะครับเขามีเขาทำมาดนแล้วเขาก็มีตลาดเขาก็เลย การวางแผนเขาก็เป็น ต้องวางแผนนะครับเพราะว่าเขาก็มี ขึ้นตรงโดยเวลาโดยคุณภาพนะครับเขาต้องมีขายของขายตลอดเวลาเพราะว่า เขาก็มีตลาดมีช็อปมีหยังเขานะครับหนึ่งก็ทำบอร์ดเขาก็ว่าทำมาประมาณยี่สิบหกปีแล้วนะครับ เก่งผลิตได้ไม่กลัวนะครับเขายันทำแบบต่อเนื่องนะครับเขาทำแบบต่อเนื่องทำ กันชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามร่วมแสดงความคิดเห็นได้ครับ